คุณเชื่อหรือไม่ว่าเสียงบางเสียงจะสามารถทำให้แก้วแตกได้ และในวันนี้ฉันจะมาเล่าความลับเบื้องหลัง พลังการทำลายล้างของเสียง และเราจะทดลองให้คุณได้เห็นกับตา ใช่แล้วล่ะค่ะ จากที่ดิฉันได้เกริ่นไปในต้นคลิปนะคะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความถี่และการสั่นพ้อง ผ่านการทดลองง่ายๆกับแก้วน้ำ ถ้าหากว่าพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเติมน้ำให้ครบทุกแก้ว โดยในแต่ละแก้วจะต้องมีปริมาณน้ำที่แตกต่างกันไปตามลำดับ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการทดลองมา ทุกคนก็คงจะได้ยินเสียงจากแก้วใบที่หนึ่ง จะมีลักษณะเสียงที่ค่อนข้างที่จะสูง ส่วนในแก้วใบที่สองนั้น ก็จะมีลักษณะเสียงที่ค่อนข้างที่จะต่ำลงมา ส่วนในแก้วใบสุดท้ายใบที่มีน้ำเยอะมากที่สุด ทุกคนก็คงจะได้ยินเสียงทุ้มลงกว่าเดิม เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ใช่แล้วล่ะค่ะ นี่คือหลักการของความถี่ โดยแก้วที่มีน้ำเยอะ การสั่นจะช้าลง ก็จะทำให้ความถี่ต่ำ และเมื่อความถี่ต่ำ เสียงที่ได้ก็จะมีลักษณะทุ้ม ส่วนแก้วที่มีน้ำน้อย การสั่นจะเร็วและความถี่ก็จะสูงขึ้น และเมื่อความถี่สูงขึ้น เสียงที่ได้ก็จะมีลักษณะที่แหลมนั่นเองค่ะ และถ้าเกิดว่าเสียงภายนอกตรงกับเสียงธรรมชาติของแก้ว แก้วก็จะเกิดการสั่นพ้องดังคลิปต่อไปนี้ค่ะ จากคลิปนะคะ เสียงที่ตรงกับความถี่ธรรมชาติของแก้ว จะทำให้แก้วสั่นแรงขึ้น จนในบางครั้งอาจทำให้แก้วแตกได้เลยค่ะ สรุปได้ก็คือ ความถี่คือจำนวนครั้งที่วัตถุสั่นต่อวินาที และถ้ามีเสียงที่ตรงกับความถี่ธรรมชาติของวัตถุก็จะเกิดการสั่นพ้อง การสั่นพ้องจะทำให้วัตถุสั่นขึ้นเป็นอย่างมาก และทั้งหมดนี้เราจะเรียกได้ว่า Resonance Phenomenon หรือปรากฏการณ์การสั่นพ้องนั่นเองค่ะ